นี่ครับ ดูอ่ะ โอ้ ซื้อมาจนแบบกินไม่หมดเลย พี่ยาว เจ๊ซื้อมา วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับพี่ยาว วันนี้ว่าได้มาแวะเล่นที่นี่ครับ อ้าว ขนาดรถกระบะยังติดแล้วรถผมอ่ะ แล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ย
เอ้า แล้วนี่แตกกันนี่ ออกรถไถนากันนี่ มันสิเป็นรถ
เจ๊พาผมมาวางสนุกหรือเปล่า
ไม่ยิ่งขับได้
เดี๋ยวผมจะต้องแก้สนุก ว่าผมจะไปลายไหน วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียนพี่ยาวครับ ไม่ต้องกลัวใช่ไหม ว่าเราจะออกไม่ได้ครับ สโลมีอยู่สามนะครับ เลือกได้เลยครับ พี่ยาวบอกว่าสโลเลือกได้ ตัวนี้ก็ไว้เกาะลูก ตัวนี้ก็เราไม่ต้องกลัวลื่นนะครับ แต่ค่อยมาดูว่าผมจะไปยังไงนะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อน เดี๋ยวให้เจ๊จ๋าถือกล้อง เอา
นำ
เดี๋ยวจะ
จะออกยังไง
อะไร อะไรเจ๊ว่าอะไร แน่ อยากให้ขับซันนี่อีก ไม่อยากขับ เดี๋ยว FC ว่า อู้ ดูไปขับของเขาอีกแล้ว แต่ไวมากเลย ผมไปสะกิดดูอะ แสดงว่าพี่ยาวประเดิมแล้วนะนั่น ใครประเดิม
เดิมตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกเลย อันนี้ก็เลยเข้าง่ายแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลัง คอนโทรลเหมือนแคทไหม คนละอย่างกัน มันปรับได้ด้วยบ่ตัวนี้
ปรับไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่มีที่กลับ
ไม่มีที่กลับบ่
ใช่
อ๋อ สวิงซ้ายขวาหรือหน้าหลัง
สวิงซ้ายขวา
ซ้ายขวา ไม่มีที่กลับ กลับสายอย่างเดียว ไป เดี๋ยว ไป โอเคครับเจ๊ครับ ลาแล้วครับ ขอบคุณมากครับพี่ยาวครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็อิ่มมากครับ อิ่ม อิ่ม
อิ่มไหมวันนี้ อิ่มไหม
อิ่มอกอิ่มใจเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าผ่านมาทางนี้ก็จะได้แวะมา
เอี๋ยวลั่นทุ่งครับ
วันนี้มาเยี่ยมเยียน
เจ๊
ตอนแรกนึกว่าแต่พามาหมกป่า
ไปข้ามมา
ทางเข้าแบบ
<laughs>
โอ้ ดูอ่ะ แล้วจะให้ผมกลับรถยังไง เดี๋ยว
พูดของไอ้เจ๊จ๋าจะดู
อืมหมอออกไม่ได้หรอก
เอาไปเรียนโคของพวกนี้ไปเลย
โอ้ย ฝนตกด้วย
พี่ยาวบอกว่าตอนเข้ามา
แฉะด้วย อุ้ยจะบอกว่าจะอ้อมเข้ามานี่ โอ้
ไอ้เจ๊จ๋ากับเจ๊แบบมายืนถ่ายรูปต่าง
โอ้ยถ่ายรูปก่อน
พามาพับมากันพามาพับมากันไม่หาบกด้วย เอาพับพับเลย
พอแล้ว
ไปยืนหันด้วยเจ๊จ๋าครับ
<laughs> ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปสิ
ให้ผมยืนด้วยบอก
เอามายืน
มาถือกล้องก่อน
บอกว่าวีรกรรมช่างเอี๋ยว
โอ้ ถ่ายรูปก่อน
สอง เอา
ไปมุ่งใดวะ
หนึ่งสองกล้องนี้ก่อนเด้อ หนึ่งสอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เรียกว่ารถพ่วง
แค่นี้ก็เลี้ยวได้แล้วเนี่ย แค่นี้ก็เลี้ยวได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วนี่แค่นี้ก็ผ่านไปแล้วนี่ ไม่เห็นอะไรมากมายเลย แต่ต้องไปดูข้างหลังนะว่ามันไอ้นี่ไหม
ดังนี้แต่อยากให้เป็น
ปะ
เอาเมื่อกี้
ไอ้นี้ เออ มันตัดเอ้ยมันตบโดนไอ้นี้ปะแค่นี้เราก็ได้แล้ว
โอเคครับ
อันนี้ก็
ครับ
สวัสดีอีกรอบครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่
แน่ใจว่า
เดี๋ยว
บีบแตรหลายๆเสียงดูหันดู
ฮะ
บีบแตรหลายๆเสียง
นั่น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  ชอบอีกแล้วชอบอีกแล้ว นี่ครับขอบคุณพี่ยาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้ครับ
งูลื่น
ดูครับ ดูวงเลี้ยวครับ ดูวงเลี้ยวครับสุดยอดครับ ปลดสวิตช์ไปแล้วครับพี่ครับ
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยครับ
ดูอ่ะพาผมเข้ามาบ้านทีหนึ่งแบบ โอ้สุดยอดเลยบ้าน
ทางของว่าบ้านนำสิ่งซุปเปอร์เน่า
โอ้สุดยอดครับไปแล้วครับพี่โอเคครับ
เป็นใจ โอเคครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ยาวขอมาเราจัดให้ครับ นี่ครับดูทางเข้าบ้านสุดๆอะ
คิดว่าจะมาไม่ได้
นี่เราเวลาเราเลี้ยว แรงๆเราก็จะดูกล้องนะครับว่าช่วงพับมันยังไงนะเรามองเห็นนะครับ ว่าหนีบสายไหมมันชนแล้วมันนี่ไหม
คิดว่าจะออกไม่ได้แล้ว
ลื่นครับมันลื่น
แกก็เอามันเลิก
โอ้
สุดยอดมาก ดาวแกได้บอกไว้ว่าถ้าออกไม่ได้เนี่ยอายสาวกันด้วยนะ
เออ ถ้าเอาออกไม่ได้
แต่ตอนนั้นเขามาตอนไม่มีฝนหรือเปล่า
ตอนไม่มีฝนแต่ว่าเขาถอยเข้า
ตอนดินแห้ง ถอยเข้าบอก
ใช่ถอยเข้าแต่เราไม่ถอยไงเราม้วน
นี่เราม้วนเอาอุ้ย
เอา
เขา คนแถวนี้ น่าจะกินเหล็กเพราะรถพ่วงมาทำไม
ลื่นนะเนี่ย ดินแบบเนี้ยเกียร์3นะเนี่ย เคยดูดิออกตัวนี่ลื่นเลยนะเนี่ย เห็นไหมมันลื่นเลยนะเนี่ย เกียร์4ยังลื่นเลยเนี่ย เดี๋ยวก็โดนด่าอีกขับแบบนี้ก็พังอีกแล้ว
เดี๋ยวกลับไปรถมันไม่ได้ค่อย
ก็ขอบคุณนะครับพี่ยาววันนี้โอ้ ถือว่า อร่อยอิ่ม แล้วก็ขอบคุณสำหรับการต้อนรับ
เพิ่งได้ เดินมาหาแกครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับมารถพ่วงเลยครับ ปกติคนอื่นเขามาเขาเอารถกระบะ จานออสมาก็ เอารถกระบะมา ตะมาก็เอารถกระบะมา
ผ่านทางมาฉัน
ดูทรหดทรมาน เดี๋ยวเราเปิด
เออ
ไฟอ่ะ ดูดิน เกียร์สี่ครับเกียร์สี่ เกียร์สี่ครับเกียร์สี่ ปกติแกจะเอารถ12 ล้อแกจอดไว้บ้านครับวันนี้ เอาไปซื้อเหล็ก ไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ